ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาแล้วไงนะครับผมนะฮะใกล้เข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาอีกหน่อยนะครับผมนะกับเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมนะฮะล่าสุดนะครับผมนะมีประกาศจากทางแอดมินนะครับผมนะฮะเขาบอกว่าจะมีการนับถอยหลังปล่อยคลิปวิดีโอ trailer นะครับผมนะหรือว่าตัวอย่างอัปเดตนั่นเองเป็น part ที่หนึ่งนะครับผมนะฮะซึ่งเวลาเนี่ยนะครับผมนะเขาบอกว่านัดเจอตอนเวลาเท่าไหร่นะสามทุ่มเป็นเวลาของไทยนะครับผมนะแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับผมนะทำไมช่วงนี้ Blox Fruits เนี่ยเขาทำไมรู้สึกว่าเออเขาคุ้นเคยกับเวลากลางคืนเหลือเกินนะครับผมนะทำไมเขาไม่อัปเดตเหมือนตอนกลางวันเมื่อก่อนเลยเขาเปลี่ยนผู้พัฒนาคนใหม่หรือเปล่าหรือว่าเขามีเวลาไทม์ไลน์หรือว่ายังไงนะครับผมนะที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าคือรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาจะอัปเดตหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะประมาณสักเก้าโมงเช้าไหมประมาณ สิบโมงเช้าไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมนะสังเกตมาประมาณสองอัปเดตแล้วว่าเฮ้ยเอออะไรนะครับผมนะก็เป็นเวลากลางคืนนะครับผมนะอย่างอัปเดตล่าสุดก่อนหน้านู่นเลยนะครับผมนะเขาอัปเดตไปเวลาตอนกลางคืนเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามนั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะคุณผู้ชมเออนะฮะเหมาะกับพี่เลยนะครับผมนะที่เป็นสายกลางคืนอะไรประมาณนี้เฮ้ยคืนต่อไปเป็นคืนอันนี้ดีกว่าเฮ้ยเอ้ยเอาว่ะคุณผู้ชมอยากจะถามว่านะครับผมนะคุณผู้ชมนั้นเก็บของอีเวนต์นี้ครบหรือยังนะครับผมนะถ้ายังเนี่ยรีบเลยนะครับผมนะเพราะว่าคริสต์มาสเนี่ยจะมาแทนที่แล้วนั่นเองนะครับผมนะฮะถามว่าเกาะจิ้งจอกนะครับผมนะที่เราหากันนี้มันจะหายไปไหมพี่ขอไม่การันตีก็แล้วกันนะครับผมนะแต่ความรู้สึกเนี่ยเหมือนจะหายไปยังไงก็ไม่รู้เลยนะครับผมนะฮะแต่ถ้าไปหายไปก็ดีนะครับผมนะก็สามารถที่จะเก็บได้ตลอดนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมแต่ถ้าหายไปเนี่ยนะครับผมนะแนะนำว่าให้รีบเลยนะครับผมนะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่รอใครกันนะครับผมนะเพราะว่าคริสต์มาสนี้ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับผมนะแต่หลายๆ map เนี่ยเขาก็อัปเดตกันไปหมดแล้วนะครับผมนะมีแต่ Blox Fruits นี่แหละที่เชื่องช้าอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคเรานะในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับผมนะไปดูทางด้านของเอ่อเขาจะเรียกว่า spoil ได้ไหมก็ไม่น่าใช่นะครับผมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่พาคุณผู้ชมนั้นไปดูอะไรสักอย่างก็แล้วกันนะครับผมนะไปกันเลยครับโอเคเราตัดภาพมานะครับผมนะเรามาอยู่กันที่หน้าของ Gamer Robot นะครับผมนะเป็นช่อง YouTube ของทางแอดมินนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งเขามีการป่าวประกาศนะครับผมนะเขาบอกว่ามันเป็นทางด้านของ winter นะครับผมนะ winter เนี่ยก็คือฤดูหนาวนะครับทุยลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ย winter ก็คือฤดูหนาวนั่นเองนะครับผมนะเป็นอัปเดต part ที่หนึ่งนะครับผมนะแสดงว่าอะไรนะครับผมนะน่าจะมีประมาณ part สองหรือ part สามนะครับผมนะฮะก็มีความเป็นไปได้นะครับผมนะที่จะอัปเดตไวๆนี้นะครับผมนะอาทิตย์นี้อาจจะปล่อยมาหนึ่ง part อาทิตย์ต่อไปอาจจะปล่อยมาอีกหนึ่ง part นั่นเองนะครับผมนะฮะเวลาที่รอบฉายเนี่ยนะครับผมนะฮะก็คืออีกสี่ชั่วโมงต่อจากนี้เป็นเวลาที่ สามทุ่มของประเทศไทยนะครับผมนะของวันที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คืนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะว่ามันจะมีอะไรมาใหม่อันแรกเลยเนี่ยนะครับผมนะที่เราเห็นกันเลยก็คือทางด้านของตัวไดโนเสาร์นะครับผมนะซึ่งไดโนเสาร์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะติดตลกนะครับผมนะเพราะว่าคือมองที่แรกเนี่ยคือมันไม่ค่อยสมส่วนนะครับผมนะคือมันไม่ balance อ่ะคือคอโคตรใหญ่เลยครับผมนะฮะแต่ว่าแขนเล็กแล้วก็รู้สึกว่ามันมีเอ่อชงอยปากหรือว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกเป็นชุดเกราะหรืออะไรมึงไปเอามาใส่ทำไมเลยครับผมนะไม่เท่เลยนะครับผมนะแล้วแถมไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นพันธุ์อะไรสักอย่างนะครับผมนะมีหลังที่เขาด้วยมีเขาที่หลังทุยไม่ใช่มีทางด้านของหนามที่หลังด้วยนะครับผมนะแล้วถามว่ามันจะนั่งยังไงนะครับผมนะอาจจะนั่งไม่ได้ก็ได้นะผมนะกูก็เดาไปอย่างนั้นแหละนะคุณผู้ชมและที่สำคัญคุณผู้ชมจำรูปภาพรูปนี้ได้ไหมเอ่ยนะครับผมนะนี่คือที่ไหนนะครับผมนะอ่า นี่คือรูปเกาะนะครับผมนะที่เคยถูก spoil มาแล้วครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะถ้าพี่หารูปได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้ว่ามันคือเกาะนี้นะครับผมนะฮะก็มีความเป็นไปได้นะครับผมนะที่เกาะใหม่จะมาในอัปเดตของคริสต์มาสด้วยนะครับผมนะมีผลปีศาจมาใหม่แล้วถามว่าผลมังกรล่ะนะครับผมนะที่เคยเกริ่นไว้ตั้งแต่นานๆแล้วนะครับผมนะว่าผลมังกรเนี่ยจะมีการปรับ rework บ้างแหละจะมีการตื่นบ้างแหละเมื่อไหร่นะครับผมนะฮะต้องถามก่อนว่าเมื่อไหร่นะครับผมนะจะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้าก็ไม่รู้เลยไม่พูดถึงเลยนะครับผมนะตอนแรกกูก็หลงดีใจโอ้โหแม่งตัวเขียวๆกูว่ามังกรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไหนได้เป็นไดโนเสาร์นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าไดโนเสาร์ตัวนี้จะมีความพิเศษยังไงนะครับผมนะอาจจะเป็นเหมือนมังกรก็ได้นะครับผมมาตรงที่ว่ามันสามารถเปลี่ยนสีได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะ น่าสนใจนะครับผมนะเฮ้ยแต่คิดไปคิดมานะครับผมนะบางทีมันให้ดูทางด้านของคลิปวิดีโอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอาจจะอัปเดตเลยใครจะไปรู้นะครับผมนะอาจจะมีสอง part ไง part แรกเป็นไดโนเสาร์ part ที่สองเป็นมังกรนะเออนะครับผมนะมีความเป็นไปได้สูงเลยนะคุณผู้ชมและในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมนะไปอุดหนุนร้านพี่กันด้วยนะครับผมนะที่ร้านบาจอช็อปเลยนะครับผมนะมีบริการกดผลกด game pass นะครับผมนะแล้วก็มีไก่ตันอีกมากมายเลยนะครับไก่ใหม่ก็มีเลยครับผมนะฮะไปดูกันได้นะครับผมนะไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคุณผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับเจอกันสามทุ่ม
So you're still thinking.